สวัสดีลูกค้าที่รักทุกๆคน วันนี้ฮองเฮาเนี่ยอยากจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง เกี่ยวกับทัวร์ที่เราเพิ่งจบไปของเดือนพฤศจิกา แต่ที่จะมาถึงของวันที่ ยี่สิบสี่ ของเราเต็มทั้งสองบัสยังไงก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่าน ใครที่อยากมาทัวร์มาไหว้แบบปังสูตรแบบฮองเฮาจัดเต็มทำยังไงถึง รวยทำยังไงถึงดวงไม่ลง อยากรู้เคล็ดลับเนี้ยต้องมาทัวร์กับ MARI WORLD TOUR ของฮองเฮาเท่านั้น เรามีเคล็ดลับการไหว้ นอกจากบางกรุ๊ปที่ฮองเฮาได้ออกไปแล้วเรามีไกด์คุณภาพเหมือนน้องทีน่าที่ทุกคนเนี่ยจะได้รู้จักกันว่าทีน่าในตำนานคืออะไร เราจะแบบว่า เป็นพิเศษสุดสำหรับทุกคน และที่สำคัญที่สุดเดือนธันวา เดือนหน้าที่จะมาถึง เรายังมีโปรแกรมให้เลือก คือบอกเลยนะ มาทัวร์ MARI WORLD กับฮองเฮาเนี่ย เราจะเน้นทัวร์สายไหว้ เปิดดวง เปิดความยิ่งใหญ่ เปิดความปัง เปิดความเฮงทำยังไงก็ได้ให้เฮงให้รวย เทคนิคการไหว้เราจะมีให้ทุกคน เราจะบอกทุกคนเหมือนจับมือไหว้ทุกๆคนแล้วรวยไปด้วยกัน เดือนหน้าเดือนธันวายังมี group period สอง ถึง ห้า แล้วก็ถ้าใครมีลูกเล็กเด็กแดงอยากจะไปดิสนีย์แลนด์ต้องซื้อโปรแกรม สองถึงหก นะ แล้วเราจะมีกรุ๊ป สิบถึงสิบสาม ที่เป็นทัวร์ไหว้ และที่สำคัญเรายังมีกรุ๊ปช่วงคริสต์มาส ใครอยากจะช็อปของ high brand ที่เซลล์ต้องมาช่วงคริสต์มาส แล้วใครอยากจะมาเสริมบารมีเพื่อเปลี่ยน ลัคนาราศีเปลี่ยนพศ ต้องมาไฮไลท์ช่วงทัวร์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เอาความเฮงกลับไปยิ่งกว่าเดิม สนใจติดต่อ MARI WORLD TOUR ของฮองเฮารับรอง เฮงไม่หยุดปังไม่ไหว มีแต่ได้มีแต่รวย โอเคนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ